วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานตัวเครื่อง คำนวณราคา CAS CL ห้าพันสองร้อย นะครับ ตอนนี้ก็คือผมเอารายการสินค้าลงที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นเลยแบบง่ายๆนะครับ กดรายการสินค้าก่อนก็ได้ หรือวางของก่อนก็ได้นะครับ สมมติผมกดปุ่ม A ตอนนี้ผมเซตเป็น เอ เอ นะครับ B ตอนนี้ขายเป็นชิ้นนะครับ ใส่ชื่อได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ อ่าอันนี้สันคอ สมมุติว่าโอเค อันนี้คือสันคอ ผมวางไป นะครับ น้ำหนักนิ่ง จะมีคำว่า stable ตรงนี้ก็คือ เอส ที จะมีลูกศรชี้คือน้ำหนักนิ่งนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม print นะครับ ปุ่มไหนก็ได้ นะครับ เครื่องก็จะปริ้นออกมานะครับ กับอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นโหมด auto นะครับ เมื่อน้ำหนักนิ่งแล้ว เครื่องจะทำการปริ้นอัตโนมัตินะครับ อ่ากด auto ครั้งหนึ่งจะมีลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ อ่ากดรายการสินค้านะครับ เครื่องก็จะปริ้นให้ทันที นะครับ หรือจะเอาของออกก่อนก็ได้นะครับ อ่ากดรายการสินค้าเอาของวาง นะครับ อันนี้ก็จะปริ้นออกมานะครับ คราวนี้ถ้าจะเอาโหมด auto ออกก็ กดปุ่ม auto อีกครั้งหนึ่งลูกศรก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำหนักนะครับ ตรงนี้เป็นราคาต่อกิโล อันนี้เป็นราคารวมนะครับ ถ้าเกิดเราจะขายเป็นชิ้นนะครับ เราไม่ต้องชั่งน้ำหนัก นะครับ อันนี้ปุ่มที่สองผมเซตเป็นชื่อน้ำดื่มตาช้างนะครับ สามารถกดปริ้นได้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดของการขายเป็นชิ้นนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นจะประมาณนี้